最大邻国和
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียเดินทางถึงกรุงปักกิ่งประเทศจีนแล้ว เพื่อพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน และเข้าร่วมประชุมแถบและเส้นทาง หรือ Belt and Road Forum ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจ และความเป็นหุ้นส่วนอย่างไร้ขีดจำกัดของจีนและรัสเซีย ในการพบกันครั้งก่อน ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่ศาลอาญาระหว่างประเทศจะออกหมายจับปูตินเพียงไม่กี่วัน สีจิ้นผิงได้เชิญปูตินเข้าร่วมการประชุมแถบและเส้นทางครั้งที่ สาม ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำจีน ส่วนการประชุมครั้งล่าสุดนี้ปูตินจะพบกับสีจิ้นผิงในวันที่ สิบแปดตุลาคม
Ну, деловой надежный партнер.
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูตินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของทางการจีน
Что она если
ว่าความริเริ่มแถบและเส้นทางหรือ
говорить о инициативе
บี อาร์ไอ
и
ของจีน เป็นความต้องการที่จะยกระดับการร่วมมือ
технологически выстроена, ведь эта идея,
กันในเวทีโลก
она по Китайской Народной Республике кого-то под себя подмять, но мы не видим этого. Мы видим просто желание к сотрудничеству и наши, наши вот собственные идеи по поводу э, развития Евразийского экономического союза, например, <clears throat> строительства Большой Евразии, они полностью совпадают с китайскими идеями э, в рамках предложенного сотрудничества «Один пояс, один путь».
ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินของไทย ได้เดินทางถึงกรุงปักกิ่งแล้วเช่นกัน โดยได้เข้าพบกับจูเหอซิน ประธานซิติกรุ๊ป บริษัทเอกชนรายใหญ่ของจีน เพื่อชวนให้ทางบริษัทร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมกลุ่ม บี ซี จี ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัล และสร้างสรรค์ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ